สวัสดียามบ่ายครับ บ่ายวันจันทร์ที่ 3 กุมภาพันธ์ 2568 ครับ มื้อนี้ลมวีวีมาแล้วครับ ช่วงบ่าย ก็เลยสิเอาว่าวออกมาเทสครับ ว่าวเฮาครับ 150 เซนติเมตรครับ ทำเสร็จแล้วเมื่อวานครับ เตรียมพร้อมใส่ไว้เทสลม ลมมาวันที่ 3 ที่ 4 หลายมื้ออยู่ครับ คันตินัวกับ 160 แต่ว่า 150 น้ำเงินขาวครับ 150 เซนติเมตรครับ ใส่หางครับ เดี๋ยวจะไปลองกันลองเบิ่งครับ ว่าสิขึ้นบ่ครับ มาผู้เดียวคือเก่าครับ ทีมงานยังบ่เลิกโรงเรียนครับ ไปเทสกันถ่าทีมงาน ไปหม่องเก่าเฮานี่แหละครับ ตอนย่างมาลมแฮงอยู่เด้ครับ มาฮอดหม่องสิปล่อยว่าว ลมอยากเบิดแล้ว ไปครับ ไปวางไว้จุดสตาร์ทก่อนครับ ถ่าลมเลยครับ เชือกเฮากะ เชือก 2 มิลเฮาคือเก่าแหละครับ ครับ สตาร์ทหาอยู่พุ้นครับ ครับ ตอนนี้สิแล่นลองเบิ่งครับ หนูบ่ดังพี่น้อง ขึ้นไปแล้ว หนูมิดจีรี ตอนแรกขึ้นไปดังอยู่ ขึ้นเทิงแล้วมิดเลย ให้เขาข้อมูลครับ ฮ้อน ร้อนแดด ครับ ลกแลกลกแลกไปเทิงพุ้น ลมอยากบ่เสมอครับ ลมเทิงบ่ค่อยมี ผมไปเชือกจักหน่อยกันครับ บ่อยู่ครับ ลมบ่ถึง บ่ถึงลม จะบ่อยู่ ครับ ครับ หางเริ่มเงียบๆ เลยครับ ลมกระทางมาเป็นบาดๆ ครับ ถือว่าจวดอยู่ครับ ว่าวใหม่ครับ ครับ ตัดแล้วครับ ให้ลงบ่ดัง เดี๋ยวสิเอาลงมาปล่อยมื้อแลงครับ มาเทสเบิ่งซื่อๆ ครับ ว่าติด ว่าสิขึ้นบ่ครับ ก็ขึ้นตรงดีอยู่ครับ ถ้ามีลมก็จวดเลยครับ ซัดแล้วครับ จะลงสไปไม้ครับพี่น้อง เดี๋ยว ลงมาเรียบร้อยครับ ลมเบิดครับ ขึ้นไปทางเทิง คันนกกับบ่ดังครับ คันนกคันหลวมครับ เดี๋ยวต้องมัดใหม่ครับ ขึ้นอยู่ครับ ขาวน้ำเงินเฮา เดี๋ยวมื้อแลงพ้อกันใหม่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ มาลองเทสว่าวตัวใหม่ครับ 150 เซนติเมตร ถือว่าจวดอยู่ครับ น้ำเงินขาวครับ เดี๋ยวมื้อแลงจั่งพ้อกันครับ มื้อแลงลมแฮงแท้ครับ 30 กม. อยู่ครับ แลงลมเบิดพอดีขึ้นไปฮอด